กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับ สรุปเลขงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ถูกให้แม่นนะครับ แสดงความดีใจกับท่านผู้ชมที่ถูกหวยงวดนี้กันด้วยนะครับ แอดหนุ่มเชียงใหม่นะครับคำนวณสูตรใหม่นะครับ ก็ให้ถูกนะครับ57 57 นะครับ ตรงๆเลยนะครับท่านผู้ชมงวดหน้าติดตามต่อนะครับแอดหนุ่มเชียงใหม่นะครับ หวยซองอาม่าให้ลาบนะครับ ก็ให้ถูกนะครับ57นะครับ57นะครับงวดหน้าติดตามต่อนะครับ ยุทธนาพารวยนะครับ เลขเด็ดเข้าตลอดบนล่างนะครับ บนก็ให้ตรงๆเลยนะครับท่านผู้ชม597 597 2 ตัวล่าง 2 ตัวบนก็ให้ถูกนะครับ57 97 57 97นะครับเต็มๆนะครับงวดนี้นะครับ ยุทธนาพารวยงวดหน้าอย่าลืมติดตามต่อนะครับ เลขเด็ดเข้าตลอดบนล่าง ยุทธนาพารวย ไอ้ไข่ให้โชคนะครับ เต็มๆเลยนะครับ3ตัวนะครับท่านผู้ชม597 597 97ล่างก็ให้ถูกด้วยนะครับ57นะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับท่านผู้ชมงวดหน้าอย่าลืมติดตามต่อนะครับ ไอ้ไข่ให้โชคนะครับ แม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะครับ ก็ให้ถูกนะครับ97นะครับ97บนนะครับงวดหน้าติดตามต่อนะครับท่านผู้ชม ทะเลใจนะครับ ให้ถูกนะครับ ให้57นะครับ บนก็ให้ถูกนะครับ ให้79นะครับ ออก97นะครับ ทะเลใจนะครับงวดหน้าติดตามต่อนะครับท่านผู้ชมทะเลใจนะครับ เลขมงคลนะครับ ให้ถูกนะครับ ให้97นะครับ บนนะครับ97นะครับงวดหน้าติดตามต่อนะครับ ท่านผู้ชม หวยซองอาจารย์หนูนะครับ เลขมงคลล่างนะครับก็ให้ถูกนะครับ57นะครับ57นะครับงวดหน้าติดตามต่อนะครับ อาจารย์หนูนะครับ ล็อกพารวยนะครับ ก็ให้ถูกนะครับท่านผู้ชมให้57นะครับ ล็อก9ก็ให้97นะครับ ล็อก5 57ล็อก9 97นะครับงวดหน้าติดตามต่อนะครับท่านผู้ชมล็อกพารวยนะครับ เลขชนนะครับท่านผู้ชมเลขชนนะครับ57นะครับ57นะครับงวดหน้าติดตามต่อนะครับ เลขชนนะครับ คนไทยบ้านนะครับงวดนี้ก็ให้ถูกนะครับ57นะครับ57นะครับงวดหน้าตามต่อนะครับท่านผู้ชม ดาวบนฟ้านะครับ ทดลองสูตรใหม่นะครับ57นะครับถูกนะครับ57งวดหน้าตามต่อนะครับ ดาวบนฟ้านะครับ แอดใบฟ้านะครับก็ให้ถูกนะครับท่านผู้ชม5797เลยนะครับ5797นะครับงวดหน้าติดตามต่อนะครับท่านผู้ชมแอดใบฟ้านะครับ โอเคลอตเตอรี่นะครับ ให้ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ97 57 97 57นะครับงวดหน้าตามต่อนะครับท่านผู้ชมโอเคลอตเตอรี่นะครับ หวยซองสมชัยอ่างทองนะครับให้ถูกนะครับล่างนะครับ57 57นะครับงวดหน้าตามต่อนะครับ นิตยสารภาพปริศนานะครับภาพปริศนาตามนี้นะครับให้ถูกนะครับ97 57นะครับให้ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับงวดหน้าติดตามกันต่อนะครับนิตยสารภาพปริศนานะครับ อาจารย์คมนะครับให้ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับล่าง57นะครับ บนให้79ออก97นะครับงวดหน้าติดตามต่อนะครับอาจารย์คมนะครับ แอดคนเค็มนะครับให้ถูกนะครับท่านผู้ชม57นะครับเด่น5วิ่ง5ลูด5นะครับให้57นะครับเต็มๆนะครับท่านผู้ชม สูตรเก่งหวยนะครับ ให้ถูกนะครับบนให้79ออก97นะครับข้างล่างก็ให้ถูกนะครับ57เต็มๆเลยนะครับท่านผู้ชมงวดหน้าติดตามต่อนะครับสรุปจากสูตรเก่งหวยนะครับ ไม่ต้องกลับนะครับก็ให้ถูกนะครับท่านผู้ชมงวดนี้นะครับ57 57เต็มๆนะครับงวดหน้าตามต่อนะครับท่านผู้ชม ป้าม่วงนะครับป้าม่วงก็ให้ถูกนะครับท่านผู้ชมป้าม่วงนะครับ97นะครับ97นะครับเต็มๆนะครับป้าม่วงงวดหน้าตามต่อนะครับ อาจารย์เต่านะครับอาจารย์เต่าก็ให้ถูกนะครับ97นะครับ97นะครับอาจารย์เต่างวดหน้าอย่าลืมติดตามต่อนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ถูกให้แม่นนะครับงวดหน้าติดตามต่อนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมงวดนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมที่ถูกหวยงวดนี้งวดหน้ารวยๆเฮงๆหมานๆทุกทุกท่านทุกทุกคนปลดหนี้ปลดสินทุกทุกท่าน งวดหน้าตามต่อนะครับกราบสวัสดีครับรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮง